คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหุ้นดาวโจนส์ Vip กันต่อ หุ้นดาวโจนส์ Vip เมื่อคืนออก หกเก้าหกแปดเจ็ด หกเก้าหกแปดเจ็ด ข้อที่เก้าข้อที่หกข้อที่เก้าหกนะครับ ไปตามก็รับทรัพย์ไป เก้าหก หกเก้า สูตรที่หนึ่งมาเลขเก้า สูตรที่สองพลาดไปนะครับ สูตรที่สามก็มาเลขหกก็ถือว่าได้ประตูเดียวก็คุ้มละ สูตรเรายังเดินต่อ เราจะใช้สูตรเดิมในการคำนวณ เอามาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อจริงมันเข้ามายาวกว่านี้นะแอดยกมาหน่อยเดียวเอง ถ้าเขียนมากมันจะยาวเกิน หกเก้าหกแปดสี่ หกเก้าหกแปดสี่ เข้าไปที่เลขเก้านะครับ สูตรมีอยู่ว่าร้อยบวกสิบล่าง สองตำแหน่งนี้นะครับ ร้อยบวกสิบล่าง ได้เท่าไหร่ก็บวกเก้าคงที่ เราจะได้เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว ร้อยคือเลขหกคือตำแหน่งนี้ สิบล่างคือเลขแปดคือตำแหน่งนี้สองตำแหน่งนี้ หกบวกแปดได้สิบสี่เราก็ใส่เลขสี่ สี่บวกเก้าคงที่ ก็ได้สิบสามก็ใส่เลขสามเพราะฉะนั้นหุ้นดาวโจนส์ Vip ของเราได้เลขเด่น เลขสี่และเลขสามนะครับ ดาวโจนส์ Vip วันที่สิบ สิบสาม เมย.หกหก ได้เลขเด่น เลขสี่ และเลขสาม สูตรที่สองจะมีเลขเจ็ดเลขแปด สูตรที่สาม จะมีเลขศูนย์เลขเก้า แอดจะฟันสูตรเด่นให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครจะ ไม่ชอบฟันให้อาจจะเอาไปจับเองสองสูตรนี้ก็ได้ ก็จะได้สี่เจ็ดสี่แปด สี่ศูนย์สี่เก้า สามเจ็ดสามแปด สามศูนย์สามเก้า ฟันให้สี่ชุดข้างหน้านะครับ แต่เมื่อวานนี้เข้าชุดรอง บางทีชุดนี้หลุดชุดรองก็มาก็ไม่แน่นอน ก็ได้ตามนี้นะครับ ซื้อกันไว้ด้วยจะปลอดภัย เอาใครจะดูหวย ไทยก็ช่องนี้เลย อ้ายเซียงสตูดิโอ แอดวางให้หมดแล้วใน ในช่องนี้ หรือกดลิงก์เขียวๆใต้คลิป มันจะดึงเข้าช่องนี้ทันทีแล้วก็กดติดตามไว้ แอดสรุปให้หมดแล้วหวยไทย ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้นะครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย